สวัสดีจ้าคุณผู้ชม วันนี้นะคะก็มาเล่น เอ่อ อุ้ยเกือบจะเกนชินละไอเดนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็เอ่อเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยได้ทำการลงคลิปเกนชินไปเอาเครื่องล็อก คือช่วงแรกๆเนี่ยยอดวิวไม่ค่อยแบบมีเท่าไหร่นะคะ แต่พอเริ่มมาแบบวันหนึ่งเสร็จปุ๊บ อ้าว วิวคลิปเกนชินมาเฉยเลยเว้ย ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะ แสดงความคิดเห็นในคลิปนี้หน่อยนะคะว่าอยากให้เล่นเกนชินหรือเปล่านะคะ หรือว่าเล่นไอเดนตอนนี้เนี่ยเรานะคะมาเล่นนอตันรู้ไหมคะทำไมฉันมาเล่นนอตันเออก็คือตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเล่นสาวน้อยจะรีวิว skin ไงแล้วคือตอนนี้เนี่ยเราเติมเกมไปตั้งแต่เช้าของยังไม่เข้าเลยค่ะ กระดุมยังไม่เข้าเลยนะคุณผู้ชมแพลเปลี่ยนร้านใหม่นะคะเราออเดอร์นางก็แบบเติมเติมมากแต่ว่าราคามันดีอะค่ะแพลก็เลยไปเติมร้านใหม่นะคะ ก็ลอง test ร้านใหม่ดูนั่นแหละอุ้ยแต่เดี๋ยวแพลค่อยไปช่วยแล้วกันนะคะ เรายังไม่ไปห้าวมาก แพลเล่นนอตันไปก็หลายตาอยู่นะคะ หลายตาเท่ากับสามสี่ตา ก็คือไม่ได้เลย วางแม่เหล็กแล้วแบบน่าเกลียดมากนะคะ เพราะฉะนั้นแพลจะช่วยเพื่อนก่อนวางแม่เหล็กแล้วกันนะเออ นี่แหละ นี่แหละ เรียบร้อยวางแม่เหล็กสวยแล้ว ครั้งแรกวางแม่เหล็กสวยครั้งแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะโปรดให้กำลังใจแพลวด้วยนะคะ เมื่อกี้ครั้งแรกในชีวิตเลย โอ้โหเมนนอตันงงละ เฮ้ยต้องซับแล้วอย่างงี้ อืมเอาทีหนึ่งนี้มั่นหน้าเลยนะ มั่นหน้าเลยนะเนี่ย อู้ตรงนั้นไม่ได้ว่ะ ไกลเกิน เราไปดีดเขาไม่ไม่ทันนะคะ อยู่ไกลเกินอะโอเค งั้นให้คุณหมอไปนะคะ สู้ๆนะหมอ เดี๋ยวเราเนี่ยปั่นเครื่องข้างบนตรงนี้เอง ไม่น่าเลย เจ็บแผลเร็ว เกือบโดน Terror Shock นะคะ ปกติจะโดน Terror Shock ตลอด แต่เมื่อกี้เนี่ย มีสมาธิไง เออ ก็เลยไม่โดน หมอตามฮิวแล้วก็ตามบล็อกเพื่อนเลย น่าจะไปแล้วนะคะ คนหนึ่ง แต่แพรว่าแพรเนี่ยไปช่วยดีดไม่ทันอะขอปั่นก่อนแล้วกัน ปีวไปแล้วครับ คนหนึ่ง เอ๊ะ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 เฮ้ย เดี๋ยว อย่างนี้มันไม่ได้ เดี๋ยวตกใจหมดเลย อ่ะ ไปทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวโดนดักอีก โดนดักซ้ำดักซากอยู่นั่นแหละ หมอไปถอดรหัสให้หน่อยจ้า เอ้า ให้เขาตามหมอแทนเหรอ เออเออก็ได้ก็ได้ก็ได้ เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปข้างบนนะคะ อุ้ยเร็วเร็วตกใจหมดเลย เล่นนอตันยังไม่ชินนะคะ เข้าเครื่องทีไรแล้วแบบวิ่งเร็วอย่างนี้ตกใจทุกทีเลย นี่นี่เพื่อนมาช่วยฉันปั่นตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าเตรียมสองเครื่องก็ได้นะคะ ไม่เป็นอะไรแต่ทำไมมัน อ๋อ มันอยู่ใกล้ตรงนี้เฉยๆอุ้ยตกใจไปได้ ให้นายเป็นคนจุดได้ไหม ถ้าฉันจุดพลาดฉันจะได้ไม่โดนด่า เอ้ย ถ้าฉันจุดพลาดเดี๋ยวฉันโดนด่า เฮ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย สวยงามอารามแท้ ไปเปิดประตูดีกว่าครับคุณผู้ชม แพลชอบใช้เป็นแม่เหล็กอันนี้นะคะ แม่เหล็กฟ้า ไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงนะคะ ดุดกับผักอย่างนั้นเหรอ ดุดกับผักว่าซ่านประตูใหญ่เปิดแล้วมาเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยว กระจกหันมาทางนี้อะเปล่า อ๋อเขาตีหมอนะคะ หมอเราจะไปช่วยนายได้ไหมเนี่ยอีกประมาณนาทีกว่าๆนะคะ เพื่อนเขาอยากให้เราไปช่วย ประตูใหญ่ฝั่งนั้นก็เปิดแล้วว่ะ โดนหาที่ตายดีไหม อย่าช่วยเอาเสมอพอแล้วนายมาทำไม อยู่ไหนวะ เอาเขากลับไปตรงเก้าอี้เหรอหรือว่าอ๋อเขาไม่ได้อยู่ตรงเก้าอี้นะคะ ดีเลยเดี๋ยว อยู่อยู่แถวนี้แล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่กูจะช่วยกูจะช่วย ช่วยดีไหมเนี่ย อุ้ยชิบหายแล้วอุตส่าห์สวยมาโดยตลอด ไม่ต้องเพื่อนไม่ต้องไปเลยไม่น่าเลยอะรู้สึกเสียดายแล้วคราวนี้เพื่อนจะมาช่วยเราไหมไม่รู้แต่ว่าเราใกล้ฮิวตัวเองเสร็จแล้ว เหมือนเขาไม่เอาเรานะคะ แต่เขาไม่เอาหนูหนูก็ไปค่ะ ไปสิโอเค อย่าทำขัดใจเจ๊อย่าขัดใจเจ๊ อุ้ยเพื่อนไปแล้ว ทำยังไงดีอ่ะงั้น รีบวิ่งไปทางนั้นโอ้ยเฮ้ยหมอเธอจะมาช่วยเราจริงไหม คงไม่มาไม่เป็นไร คานไปดีกว่าอย่างนี้น่าจะเร็วกว่านะคะแล้วเราก็ลุกขึ้นเองไม่ได้แล้ว ตื่นเต้น ตื่นเต้นนะตื่นเต้นเวอร์ หมอหมออย่ามาใกล้ฉันสิ หมอออกไปเลยหมอออกไปเลยอยู่ให้ห่างจากฉันได้ไหม เอาฮันเขาไม่แคร์เราเลยว่ะ งั้นไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่าแบบเห็นเรามาตรงประตูละ teleport มาดัก ไปแล้วนะเธอ เราไปแล้วนะ <laughs> อุ้ยนึกว่าจะไม่รอดซะแล้วนะคะแต่หมอนี่สิจะรอดหรือเปล่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้คงจะรอดแล้วมั้งอยู่ตรงหลุมพอดีเรียบร้อยค่ะไม่สามารถเก็บได้นะคะก็ฮันเก็บไปหนึ่งแล้วกันนะคะในตานี้ โอ้โหด่านนี้ไม่ได้เจอนานมากไม่ใช่อะไรไม่ค่อยได้เล่นเกนชินเอ้ยไม่ค่อยได้เล่นไอเดนแหมเกนชินอีกแล้วมันติดปากเรื่องไงก็ไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราเนี่ยไปปั่นเครื่องกันก่อนเลยดีกว่าเอ้าเธอ นี่มันเป็นการอัดคลิปตาที่สองของแพรวนะคะซึ่งตาแรกเนี่ยลื่นปื๊ดแต่ตาที่สองเท่านั้นแหละ ปิงเหลืองเลยแล้วเมื่อกี้แบบเนืดๆนิดหน่อยด้วยนะ ปะโถอันนี้นะคะเป็นตาที่สองของเรานะคะคุณผู้ชม ไอ้แล้วมาโอ้โหมาถูกคนด้วยยิ่งปิงอยู่เธอมันสองร้อยไงเห็นไหม ไม่เป็นไร คนโหดปิงเยอะยังไงก็สามารถที่จะเล่นได้ใช่ไหม เหมือนเขาจะไม่เห็นเราหรือเปล่าไม่เห็นหรอก อ้าวปล่อยบอทเหรอ อ๋อผู้รอดชีวิตปะโถ อ๋อแม่งูนี่เองเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้แบบมองไม่ทันไม่รู้เลย เอ้าไล่กันเลย <laughs> โคตรเสียใจมันต้องมีพลาดกันบ้าง อุ้ยแพลวคิดว่าเขาน่าจะนั่นไงสร้างกาฝากกับเราแล้วเรียบร้อย ฉีกไปไกลๆดีกว่านะคะเดี๋ยวเขาเอาตัวลูกสองตัวมาดักเรา เอ้ยแต่ว่ายังไม่ได้เก็บแหวนเลย ชี้หายแล้วชี้หายแล้วรีบไปดีกว่า ให้นักปรุงน้ำหอมเขาทำหน้าที่ของเขาไปก่อนนะคะ อาจจะเสร็จใกล้จะเสร็จแล้วมั้ง เลือกที่จะเอาเราต่อไปไม่เป็นอะไรเราจะฉีกไปไกลๆเลย ฉันจะวนรอบแมปน่ะจะเอายังไงหือ อุ้ยหมอโอ้สวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาอุนเตอร์กาอุนเตอร์กามันอยู่ตรงนี้กาอืม แล้วก็ตามเอาฉันต่อด้วย เธออย่าทำแบบนี้กับเราได้ไหมไปไปไปเอาหมอล่ะ หมอฮิวเสร็จแล้วนะคะ ช่วยฉันด้วย ชิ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  เอาหวัดดีคนดีมาแล้ว happy จังเลยขอบคุณนะขอบคุณมากๆเลยกาฝากมันอยู่กับฉันนะเธอ หมอฮิวเร็วนะคะบอกเลยว่ามือโปรชำนาญมากหมอคนนี้โอเคขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ เออไปไล่หมอเลยไม่ต้องมาไล่เราหรอกมาไล่เราทำไม กาฝากมาตีเราอีกสิ ฉันอยากโดนตีจังเลย เดี๋ยวนะกาฝากแพลวแพลวเห็นกาฝากตัวเองบ่นี่ ไม่รู้ไม่ได้เล่นไอเดนนานแล้วนะคะค่อนข้างจะงงอยู่พอสมควรเลยยะ ก็ว่าอยู่ไม่มีไฟแดงอ๋อหมอไม่ใช่ฮันเมื่อกี้นึกว่าฮันนะคะเดินมาปาดหน้ากันพอดีเลย เอ๋เอ๋เอ๋ปาดหน้าเคกเหรอ เชี่ย ช่วยด้วยค่ะตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้จะทำแบบนี้กันไม่ได้ น้ำหอมเธอทำอะไรอะเธอมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ อ่ะงั้นเดี๋ยวเราขอไปเข้าตรงนั้นก่อนอุ้ยไม่มีแม่เหล็กเล่นเลยอ่ะคุณผู้ชม ขอบคุณครับขอบคุณไปก่อนละ เดี๋ยว อีตัวไหนมาอีกเนี่ยมองไม่เห็น เฮ้ยเริ่มกลับมามองหลังเป็นแล้วว่ะปกตินี่แทบไม่มองหลังเลยนะเริ่มกลับมาเล่นเนี่ยเข้าบ้านตรงนั้นไปก่อนนะคะ ใช้สมาธิอย่างสูงเลยตอนนี้ อืม อุ้ยตรงนี้มีใต้ดิน หนี หนีโลดนะคะ แพลวเอา perk จุกมาเลยนะเอ้าแต่ว่าลืมใช้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเห็นมีหลายๆคนเขาเรียก Die Hard นั่นแหละวิ่งแล้วมันจะหลบอ่ะเขาหมายถึงเออ perk บนนะคะ perk บน ไม่ได้ใช้เลยลืมใช้ปะโถ ไม่ชินไง อู้ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้วนะคะเป็นเครื่องเราหรือเปล่านะไว้ตรงนี้ฉันได้แปดสิบแล้วเตรียมสองเครื่องเลยก็ได้นะ กลัวว่าแพลวเนี่ยจะจุดพลาดแน่แหละ จุดพลาดขึ้นมานี่แบบกรี๊ดร้องไห้เป็นภาษาตุรกีเลยนะ อย่าหยุด ไม่ใช่อย่าหยุด หยุด เราต้องเป็นคนจุดให้เพื่อนนะคะ เราจะโชว์โหดค่ะ ถ้านั่งลงไปเมื่อไหร่นี่ กดอ้าวอ๋อ ไม่รู้ เขาอาจจะคุยคอกันก็ได้นะคะ เขาเลยจุดหรือเปล่าวะ แต่ถ้ากาฝากสร้างมาตรงนี้นี่ก็คือ เดี๋ยวฉันจะวางแม่เหล็กนะคะ โอ้หันชัยบิงไปแล้วหนึ่ง ประตูใหญ่เปิดแล้วเด้ มาเลยเพื่อนมาเลย เขายังเป็นบิงอยู่นะคะ เขายังไม่ได้เปลี่ยนเป็น teleport นะ เพราะฉะนั้น chilling ค่ะ เอ๊ะ ลูกงูอยู่ตรงนั้น เออแพลคิดว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่า จะได้แบบ safe safe น้ำหอม เธอจะปานี้ปาหิมะใส่ฉันหรือ โอ้โห ตานี้ชิลมากเลยนะเนี่ย แต่ว่าถึงจะมี ping นิดนึงตอนต้นเกมนะคะตรงต้นเกมเออเป็นคงจริงซะแล้วพูดอะไรเนี่ยตรงต้นเกมโอ้มานี่มานี่ ว้าย แม่แม่ ไม่ได้ โอ้โห เมื่อกี้นี่ตกใจหมดเลยลืมเล็งนะคะ อยู่ดีๆก็วางไว้ที่พื้น ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe มาเป็นกำลังใจให้แพรวด้วยนะคะ ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนแพรวให้มากกว่านี้อีก ก็สามารถที่จะดูโฆษณานะคะ ตอนต้นคลิป กลางคลิป หรือท้ายคลิปของแพรว ถ้าคุณยิ่งดูนานหรือยิ่งดูจบเนี่ยยิ่งดีเลยนะคะ เพราะว่าแพรวเนี่ยจะได้มีค่าขนมมากินในทุกๆวันเลยนะคะ ขอบคุณที่สนับสนุนกันมากค่ะ ไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย